แค่รอเวลา ทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว แค่รอเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมันเสมอ อันที่จริงไม่ต้องรอหรอก เขาไปดักหน้ารอเราอยู่แล้ว เราทำอะไรเพียงแค่คิดก็สนั่นไปสามโลก เพียงแค่เราคิดนะ เพราะว่าโลกแรกคนที่รู้ในโลกแรกก็คือตัวเราว่าเราคิดอะไรอยู่ โลกที่สองเบื้องบน โลกที่สามเบื้องล่าง ก็คือทำอะไรน่ะ ตัวเรารู้ นรกรู้ สวรรค์รู้ แค่เราคิดลิงก์มันลิงก์ไปในบัญชีทุกที่อยู่แล้ว มันในภาคนามธรรมน่ะ เราถามว่าสาวดอยเห็นเหรอ ไม่เห็นหรอก แต่สาวดอยคิดอย่างนี้ เข้าใจอย่างนี้ แล้วก็เชื่ออย่างนี้ไง แต่ความจริงมันก็คือเป็นอย่างนี้แหละ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ในกฎของกฎแห่งความจริง กฎธรรมชาติ มันไม่มี มันไม่มีอะไรมาขัดแย้ง นอกจากบุญแล้วก็บาป แล้วก็ไม่มีใต้โต๊ะ ไม่มี ไม่มีใต้โต๊ะ ไม่มีตัวขัดแย้ง ไม่มีอัยการ ไม่มีทนายไง <chuckles> ในภาคนามธรรมเขาไม่มี ในโลกวิญญาณเขาไม่มี ตัวใครตัวมัน แล้วก็ว่าด้วยตัวเองที่สร้างเหตุเอาไว้นั่นแหละ สร้างเหตุอะไรไว้ มันก็จะติด ที่มันจะติดตัวไปหลังจากตอนนั้น แม้แต่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ตอนเนี้ย มันก็หนุ ไอ้ ไอ้ที่มันหนุนเราอยู่ตลอดเวลาน่ะ ทำไมฉันทำบุญแต่ไม่ได้บุญ ทำไมฉันทำดีแต่ไม่ได้ดี ก็ทำไม่เต็มร้อยแล้วจะหวังทำไม ทำไม่เต็มร้อยอ่ะ ทำก็ทำให้ ให้แล้วก็แล้วไป มันก็หนุนเราอยู่ทุกลมหายใจ ในขณะที่เราได้หายใจเข้าหายใจออก มีงานทำมีข้าวกิน ตื่นเช้ามาก็มีอะไรให้ทำ ก็เนี่ยเราเสวยบุญอยู่ทุกขณะจิตอยู่แล้ว แต่ว่าเสวยบุญแล้วมันก็จะเสวยบาปในตัวนั่นแหละ บาปเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้เราเป็นเครียดมั่งทุกข์มั่ง มันเป็นธรรมดา แต่เราตัดได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่ กรรม เราบอกว่าเราเกิดแต่กรรม จริง กรรมอะกำหนด กรรมเรามีกรรมกำหนด แต่กรรมนั้นหนอใครเป็นผู้สร้างก็ตัวฉันเป็นผู้สร้าง กรรมของที่ฉันได้รับคือฉันเคยสร้างไว้ในอดีต เพียงแต่มันจำไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกลับมาให้เราได้พบได้เห็นในปัจจุบัน นั่นแหละ มัน มันกลับมาให้เราได้รู้ได้เห็นไง อดีตมันส่งผลมาถึงปัจจุบัน ถ้าเราอยากรู้ว่าอดีตเนี่ย อดีตเราเคยทำอะไรไว้ ปัจจุบันเจออะไรล่ะคะ <chuckles> ในชาติปัจจุบันเจออะไรล่ะ เออ พึงระลึกไว้เถอะไม่ว่าจะเจออะไร อ๋อ นี่แหละ ฉันเคยสร้างไว้ มาเจอหมูหมากาไก่เจอหมาขี้เรื้อน พึงระลึกไว้เถอะเนี่ย ฉันเคยเกิดเป็นเหมือน เหมือนเองมาแล้วนะ เจอไก่เจออะไร เออ เนี่ยฉันก็เคยเกิด แม้แต่สาวดอยนี่เคยแอบคิดนะ เวลาเราจะ เวลากินข้าวอย่างเงี้ย เมื่อก่อนนะ แต่ตอนเนี้ยเพียรที่จะไม่คิด เพราะว่าเราต้องตัดกรรมที่จิตของเรา ถ้าเราไม่คิดมันจะไม่เกิดกรรม ถ้าเราไม่คิดมันไม่เกิดนะ จริง กรรมหลัก ๆ มันเกิดที่ความคิด เพราะฉะนั้นไม่คิด เหมือนมีอะไรกินอย่างเงี้ย สาวดอยจะอยู่ในโหมดของตรงอันนี้หลัก ๆ ฝึกจิตก็คือเกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะ ไม่เห็นการฆ่า ไม่ลงมือฆ่า ไม่สั่งเขาฆ่า สาม ส สาวดอยจะ จะเว้น สาม อย่างนี้ เพราะว่าบางทีเราไปซื้อกับข้าว หรือไปกินข้าวคนอื่น หรือไปอะไรที่มันเป็นซาก เป็นศพไปแล้วน่ะ เราก็อาจจะซื้อมากินมั่ง ถามว่ามัน มันบริสุทธิ์ไหม มันบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก <chuckles> มันก็มีอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันน้อย อย่างน้อยฉันไม่ได้ไปสั่ง อย่างน้อยฉันไม่ได้ไป ไปเห็น อย่างน้อยฉันไม่ได้ไปลงมือ ก็ตรง ตรงที่ว่าถ้าไปเห็นแล้วยังกินอยู่ อันนี้มันก็เจตนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนั่นแหละ แต่ถ้าอันนี้ คืออันนี้จะพูดให้แบบมันอยู่ในโหมดของเราที่ยัง ยังต้องวิถีชีวิตไปแบบกินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ แล้วก็ต้องกินง่ายอยู่ง่าย มีอะไรกินต้องกินไปก่อน ท้องมันหิว ร่างกายเราต้องการอาหาร มีกับข้าวมีอะไรกินไปก่อน กินแบบมันเลือกไม่ได้ สถานการณ์นี้มันจะมีเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตอนที่เรากินเราหิวกินไปกินไป ไม่ต้องไป เราไม่ปรุงแต่งในขณะที่กิน ไม่เกิดนะ กรรมไม่เกิด แต่ว่ามันไม่เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ มัน มัน มันก็ต้องมีอยู่นิดๆหน่อยๆแหละ อย่างน้อยกรรมที่เราจะได้รับก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปน่ะ ถ้ามันเป็นเชื้อโรคเป็นสารพิษนั่นแหละ ร่างกายของเราก็รับไปก็นั่นแหละ ก็รับทันทีไง เสวยกันเดี๋ยวนี้ทันทีเลย <chuckles> เรากินเชื้อโรคเข้าไปนะ ถ้ามันมีเชื้อโรคอะ เรากินเข้าไปมันก็เข้าร่างกายเรา เราก็รับทันทีอยู่แล้วใช่ไหม เหมือนเรากินอาหารบูดๆเน่าๆกินเข้าไปเป็นไงท้องเสียนั่นแหละก็ใช้กรรมไปทันทีเลย รับผลทันทีทันที <chuckles> มันง่ายๆ หลักการคิดอันที่จริงไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ง่ายๆแค่นี้เองเนาะ โอเค สำหรับไลฟ์นี้ โอ้ เดี๋ยวจะเก็บไอ้บันทึกไฮไลท์ไว้ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็อนุโมทนา